สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่เกม Oxygen Not Included กันนะครับผมวันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับผมตามหัวข้อคลิปเลยนะฮะวันนี้เราจะมาสอนการทำเอ้ยไม่ใช่การทำการคราฟนะฮะการคราฟเหล็กกล้านะฮะนี่นะครับผมเหล็กกล้าโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นอาอธิบายของที่ต้องใช้กันดีกว่านะครับในการที่เราจะทำเหล็กกล้านะฮะ โอเคเดี๋ยวเราแนะนำเครื่องมือกันก่อนนะครับผมโอเคเครื่องมือชิ้นแรกนะครับผมคือเครื่องสกัดโลหะนะครับผมเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับแล้วก็เครื่องที่สองคือเตาเผานะฮะ เตาเผานะครับเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับผมว่ามันใช้อะไรทำไมต้องใช้เครื่องพวกนี้นะครับผมโอเคชิ้นที่สามคือเครื่องบดหินนะครับผมแล้วก็ ชิ้นที่สี่คือถังพักของเหลวเราจะใช้ไม่ใช้ก็ได้นะครับผมแต่ผมเอามาพักนี่มันเครื่องนี้จะปล่อยน้ำมานะฮะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยอธิบายลงลึกรายละเอียดนะครับผม โอเคเครื่องมันอยู่ตรงไหนนะครับผมในสูตรนะฮะอยู่ตรง แปรรูปนี่นะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ โอเคมาเข้าเรื่องดีกว่านะครับผมเหล็กกล้าต้องใช้อะไรกันบ้างครับผมทำไมต้องใช้เครื่องเยอะขนาดนี้นะฮะโอเคดูกันนะฮะเหล็กกล้าก็คือต้องใช้เหล็กนะครับผมตามที่จริงเลยเราผลิตเหล็กจากเครื่องนี้ก็ได้นะครับผมแต่เครื่องนี้มันต้องใช้ครับนี่หินปูนนะครับ แล้วก็คาร์บอนคาร์บอนไม่ใช่เครื่องนี้นะคาร์บอนคือเครื่องนี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยอธิบายเป็นขั้นตอนไปโอเค ขั้นตอนแรกเราต้องใช้เหล็กมีวัตถุดิบคือเหล็กเหล็กก็คือทำมาจากตรงนี้นะครับผมเหล็กเป็นหน้าตายังไงโอเคไปดูกันนะฮะนี่คือเหล็กนะครับนี่เหล็กตามธรรมชาตินะครับผมเราก็มาขุดเอานะฮะสั่งคนงานมาขุดนะครับ โอเคอันที่สองคือคาร์บอนคาร์บอนคือทำมาจากเครื่องเตานี้นะครับคือทำเอาถ่านหินนั่นแหละมาแปลงเป็นคาร์บอนนะครับผมแล้วกดสร้างๆไปอยากได้กี่อันก็กดกดไปนะฮะ โอเคผมพอแล้วนะครับโอเค ที อย่างที่สามมันต้องใช้หินปูนใช่ไหมโอเคทุกคนอาจจะงงนะครับผมว่าหินปูนคืออะไร หินปูนคือเปลือกไข่นะครับ นี่ ใช้เปลือกไข่ห้ากิโลต่อหินปูนห้ากิโลนะครับผมอ่าเปลือกไข่เป็นยังไงเปลือกไข่ได้จากอะไรนะฮะ เปลือกไข่คือได้จากนี่นะครับผมเครื่องนี้นะฮะคือนี่เราก็เลือกไว้มันจะเอามาทำไข่เจียวนะฮะ ให้มันอ่าให้คนงานมาต่อไข่นะครับผมเอาง่ายๆคือโอเค สั่งให้คนงานอะเก็บไข่นะครับผมนี่ผมมีไข่นี่แฮทมันออกไข่มามันก็จะเป็นไข่แบบนี้นะครับแล้วก็ให้คนงานเก็บมาแล้วก็ให้มันตอกนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับผมเปลือกไข่ที่มันตอกเสร็จแล้วนะ ตอกเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วคนงานก็จะเอาไข่มาทำเป็นไข่เจียวที่เหลือก็จะเป็นเปลือกอย่างนี้นะครับนี่คือเปลือกไข่นะฮะ ผมก็หาตั้งนานเหมือนกันนะครับผม กว่าจะเห็นแบบหินปูนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธี craft กันเลยดีกว่า เอ้ย ไม่ เออ ดูเถอะ มา craft หนึ่งอันแล้วกัน ผม craft ได้ประมาณหนึ่งอันละ ใช่ไหม เออ ใช่จริงๆด้วย หนึ่งอันนะครับผม โอเค มาดูกัน เดี๋ยวสั่งระดับเก้าไปเลย ให้มาสั่งเร็วๆ เฮ้ย คนงานไปไหนอ่ะ เดี๋ยวรอสักพักนะฮะ นี่นะครับผม นี่ มันก็คือ นี่ ได้แล้วนะฮะ อ้าว ไม่ใช่ ติ๊กไม่ถูก เอ้ย ติ๊กถูกยังวะ นี่นี่เหล็กกล้าเหล็กกล้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติ๊ก ติ๊กดิ เฮ้ย เหล็กกล้า นี่เห็นไหมนะฮะ นี่ทำไมถึงเราต้องใช้เหล็กกล้ากัน โอเค เดี๋ยวเราจะดูกันดีกว่าว่าทำไมเราต้องใช้เหล็กกล้า โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าขั้นตอนอธิบายนิดๆหน่อยๆนะครับผม ให้ความรู้นะฮะ ระหว่างเหล็กกล้ากับเหล็กธรรมดาอันไหนมันดีกว่ากันนะครับผม เหล็กธรรมดาคือมันจะรองรับความร้อนได้ประมาณห้าสิบองศานะครับผม ได้แค่ประมาณมักสักเจ็ดสิบห้าก็น่าจะเครื่องก็พังแล้วนะฮะ เพื่อถ้าเราไปอยู่ในโซนของลาวา เราจะไปดูดน้ำมัน เราจะใช้เหล็กนี้สร้างเครื่อง นี้ไม่ได้นะฮะ เพราะว่านี่ นี่ ใช้พวกนี้สร้างไม่ได้นะครับผม เพราะ น้ำมันนะมันจะร้อนมากประมาณ ร้อยองศาอะไรมั้งนะประมาณนั้นนะครับผม เครื่องจะพังนะฮะ แล้วคนงานก็ต้องไปซ่อมนะครับผม มันจะเปลืองพวกแร่นะฮะ แล้วก็ใช้เป็นเหล็กกล้าไปนะครับผม เพราะ เพราะเหล็กกล้า โอ้ย เปิดสมุดดีกว่า เปิดสมุดสิ นี่ เหล็กกล้าจะมีจุดหลอมเหลวที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก คือทนความร้อนได้สูงมากนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า โซนความร้อนของลาวามันคือเท่าไหร่นะฮะ นี่ น้ำมันดิบนะฮะ ไหนดูขอดูดิ นี่เห็นไหมฮะ ความร้อนประมาณ หนึ่งร้อย เก้าสิบแปด นี่ โซนลาวา ดูดลาวาก็ได้สบายนะฮะ ทนลาวาสบายๆเลยนะครับผม แล้วก็จะมาดูดลาวาแถวๆนี้นะฮะ นี่เห็นไหม ดูดน้ำมันขึ้นไป น้ำมันก็ประมาณหนึ่งร้อย แปดองศา คือเครื่องถ้าใช้เหล็กธรรมดาคือพังไปแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวปิดนี่ก่อน เอาชิบหายจะกลับยังไงวะ เอาชิบหายแล้วกดผิด เอา เอาโอเค ก็กลับมาแล้วนะฮะผม เดี๋ยวเราจะให้ดูการทำงานของเครื่องกันดีกว่านะฮะ ว่าผม ต่อยังไงนะครับผมแต่ละเครื่องนะฮะ เผื่อใครต่อไม่เป็นได้แหละ เดี๋ยวเอาไปเป็นวิทยาทานในการต่อนะฮะ โอเค เครื่องนี้มันต้องใช้น้ำนะ ที่จริงแล้วมันต้องใช้น้ำนะครับผม นี่คือระบบสายไฟ โอเค นี่นี่มันต้องใช้น้ำจริง นี่ มันจะดูดน้ำธรรมดาเข้ามานะครับผม น้ำอะไรก็ได้นะ เอ้ย ไม่ใช่น้ำอะไรก็ได้ น้ำต้องเป็นน้ำ อ่า น้ำใสนะฮะ ดูดเข้ามาปุ๊บ เวลาเครื่องมันทำงานมันจะปล่อยน้ำใสที่มีอุณหภูมิสูงออกมาตรงนี้นะครับผม ผมเลยเอามาพักไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้มันปล่อยกลับมาใช้ได้อีกครั้งนะฮะ กับเครื่องพวกนี้นะครับผม เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองนะฮะ เดี๋ยวมันเปลืองไปนะฮะ โอเค สำหรับการสอนคราฟเหล็กเก้าผมในวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครอยากรู้วิธีคราฟอะไรของเกมนี้ก็ หรือระบบทำงานของอ่าเครื่องไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะ สอนคราฟนะฮะ ถ้าผมรู้จักเครื่องนะฮะ โอเค ขอบคุณครับที่รับชมนะครับผม เดี๋ยวผมจะกลับมาอัดคลิปแล้วนะฮะผม ติดตามได้นะฮะ ขอบคุณครับ